ไอตัวตรีโกณเนี่ย ตรีโกณมิตินะมันจะมีสิ่งที่ต้องจำเลย ก็คือจะมีคำอยู่3คำ sin cos แล้วก็ tan ไอ sin cos tan เนี่ย เราต้องรู้ว่าที่มามันมายังไง แต่จริงๆแล้วตรีโกณเนี่ยตอนเกิดมันเกิดจากสามเหลี่ยม มันเป็นการเล่นสามเหลี่ยมมุมฉาก และสามเหลี่ยมมุมฉากเนี่ย และไอ้ sin cos tan เนี่ยมันเป็นการทั้ง3ตัวเนี่ยมันจะอ้างถึงมุม ใดมุมหนึ่งขึ้นมาสักมุมหนึ่งเวลาพูดถึงไซน์ก็ต้องถามว่าไซน์มุมไหน cos มุมอะไร tan มุมอะไรจะพูดถึงมุมซึ่งมุมเนี่ย สมมุติเบื้องต้นนะตอนนี้เขาบอกว่าสมมุติเขาแทนสัญลักษณ์มุมชื่อว่า เซตา สัญลักษณ์เป็นวงกลมแล้วก็ขีดตรงนี้คือเซตา แล้วเขาบอกว่าไอ้มุมที่ว่านี้ถ้าสมมุติถ้ามันอยู่ตรงนี้ มุมที่อ้างถึงอ่ะครูเขียนเต็มๆเลยมุมที่อ้างถึง มุมที่อ้างถึงณตอนนี้เราให้เป็นเซตา นี่คือมุมที่อ้างถึง มุมที่เราสนใจ เพราะนั้นด้านที่อยู่ตรงข้าม ด้านที่อยู่ตรงข้ามมุมที่เราสนใจ เราก็เรียกว่าด้านตรงข้ามมุมที่เราสนใจ ด้านที่อยู่ตรงข้ามมุมฉาก เราก็เรียกว่าด้านที่อยู่ตรงข้ามมุมฉากแต่เขียนสั้นๆว่าฉาก ด้านตรงข้ามมุมฉาก ส่วน ตอนนี้ ด้านนี้ถูกใช้ไปแล้วด้านนี้ถูกใช้ไปแล้วและด้านตรงนี้เนี่ยเขาตั้งชื่อมันว่าด้านที่อยู่ ชิดกับมุมที่เราสนใจ อีกทีหนึ่งตกลงมีสามเหลี่ยมมุมฉากเกิดขึ้น มุมที่เราสนใจอยู่ตรงนี้ ด้านตรงนี้คือด้านที่อยู่ตรงข้ามมุมที่เราสนใจ ถูกไหม ด้านตรงข้ามมุมที่เราสนใจ ตรงนี้คือด้านตรงข้ามมุม ฉาก ส่วนด้านตรงนี้คือด้านที่อยู่ ชิดแนบข้างกับมุมที่เราสนใจ เพราะนั้นตอนนี้จะมีคำว่าชิดมีคำว่าข้ามมีคำว่าฉากเพราะนั้นเขียนปุ๊บขึ้นมาหนึ่งอัน ไม่ต้องดูข้างบนนะสมมติตรงนี้คือมุมที่เราสนใจตรงนี้ชื่อด้านอะไร
ข้าม
ด้านข้ามมองปุ๊บตรงนี้เรียกว่าด้าน
ฉาก
ฉาก ตรงนี้เรียกว่าด้าน
ชิด
ชิด ถึงแม้มันจะกลับหัวฉากอยู่ที่นี่ เราสนใจตัวนี้เซตาตัวนี้ ตรงไหนเรียกว่าด้านตรงข้ามมุมที่เราสนใจ
มุม
ไปนี่เลยเนี่ยคือข้าม ถูกไหม และเนี่ยคือ
ฉาก
ฉาก แล้วไอ้ที่เหลือตัวนี้คือ ชิดวิธีการดูคือมันอยู่ชิด ข้างๆ ที่สนใจและอยู่ชิดข้างๆฉากพร้อมๆกัน พอเราได้3ตัวนี้ปุ๊บนี้เราก็มาดูว่าแล้วที่มาไอ้ไซน์ cos tan เขาตั้งชื่อยังไง เขาบอกว่า ไซน์ ของมุมที่เราสนใจ ให้มีค่าเท่ากับ cos ของมุมที่เราสนใจให้มีค่าเท่ากับเดี๋ยวค่อยว่ากัน แทนของมุมที่เราสนใจให้มีค่าเท่ากับเดี๋ยวค่อยว่ากัน ไซน์ของมุมที่เราสนใจให้มีค่าเท่ากับ ข้าม ส่วน ฉาก cos ที่เราสนใจให้มีค่าเท่ากับ ชิดหารด้วยฉาก แทนที่เราสนใจให้มีค่าเท่ากับ ข้าม หารด้วยชิด จำยากไหม เอาใหม่ ทั้ง3ตัวไซน์ cos tan มาถึงเราก็ท่องไซน์มาก่อน cos ตามมา tan ตามมาไซน์ cos tan ปุ๊บก็เริ่มเลยไอ้เจ้าไซน์เขาหารด้วยฉาก ไอ้เจ้า cos เขาก็หารด้วยฉาก ทั้งคู่เลย ส่วนไซน์เนี่ยมันเริ่มต้นก่อนแล้วตอนเราเพิ่งเรียนรู้มุมที่เราสนใจเรารู้จักด้านข้ามก่อนมันก็ข้าม ส่วน cos ชิด แล้วส่วนแทนมันอะไรมันคือเอาข้ามกับชิด2ตัวเนี้ย เอามาหารกัน เป็น ข้ามหาร ชิด เพราะนั้นกลับมา โอเคนะเข้าใจนะเดี๋ยวจะทำแบบฝึกหัดกัน นะครับ ว่าแบบฝึกหัด 2.1 เนี่ยเขาจะทำยังไงข้อแรก